เรียนเจ้าหน้าที่นะคะ ตอนนี้ญาติรอบเช้านะคะ มีตกหล่นนะคะ อยู่ประมาณ
รอบบ่ายเดี๋ยวก่อนนะครับ
บ่ายเรายังไม่เปิดดำเนินการนะคะ เราจะต้องให้ญาติรอบเช้าเดี๋ยวออกมาจากว่าเราได้แจ้งไปตอนจองนะคะ ว่าให้ท่านมาก่อนเวลานะคะ เพื่อความรวดเร็ว สำหรับ
สำหรับญาติที่เพิ่งมาถึงนะครับอันดับแรกนะท่านต้องไปดูชื่อที่บอร์ดที่เราติดประกาศไว้นะครับ
เดี๋ยวเราจะประกาศเรียกนะคะ เราจะประกาศเรียกอีก ครอบครัวที่70เลยค่ะ เลขที่69นะคะ ถึงเลขที่8เอ้ยโทษนะคะ และเลขที่80โทรศัพท์มือถือลูกอมยาดมยาหม่องนะคะ ไม่ให้เข้าเลยนะคะนอกจาก
อาภรณ์
ระหว่างนี้สำรวจความพร้อมนะคะ ของตัวท่านก่อนที่จะเข้าเรือนจำ30 นาทีนะคะ เราระบายเข้า
81 ครับ 81
ตามข้อบังคับของ
76นะฮะเชิญนะครับ76ขาสั้นไม่ได้นะครับ กางเกงขาสั้นไม่ได้เลยนะครับ
เรียกเขาเรียกแล้ว80นะคะครอบครัวที่80กับครอบครัวที่83เรียนเชิญที่หน้าประตูค่ะ
ภาวะนะฮะภาวะของผู้ต้องขังของกรมราชทัณฑ์ขนาดนี้ 320,000 คนทั่วประเทศ นะฮะทุกแห่งจะแออัดแน่นมากนะครับทางกรมราชทัณฑ์ก็ต้องมีความจำเป็นที่จะต้องระบายผู้ต้องขัง ให้ เฉลี่ยในเรื่องของการควบคุมแต่ละเรือนจำ นะครับให้มันพอรับพออยู่กันได้แบบไม่แออัดกันจนเกินไป ของเรานี่รับได้สุทธิอยู่ที่ 1,700 คนนะครับแล้วก็ วันนี้ที่ญาติมาเยี่ยมใกล้ชิดเนี่ยทั้งสิ้นก็ประมาณ ญาติที่มาจองก็800กว่าคน
จากญาติที่เข้าเยี่ยม
เราจะไม่มีอะไรให้นะครับ ท่านจะฝากเราก็มีห้องให้ฝากเหมือนกันครับวันนี้ก็ขอขอบคุณ ซึ่ง รวมถึง ตัวของเอง